ทุกคนคะคืออาทิตย์ที่แล้วอะเกดได้เป็นนี่แล้วก็นี่เลยค่ะทุกคน เป็นเทียนหอมแล้วก็ diffuser นะคะ จากแบรนด์ Jasmali ค่ะทุกคน คือแบบเอาจริงๆ คือวันนี้จะมา review กลิ่น คือหลังจากที่ใช้มาอาทิตย์หนึ่งแล้วอะรู้สึกชอบมากอ่ะเราจะมาพูดถึงเทียนหอมกันเลยนะคะ เทียนหอมที่เกดได้มาเนี่ย เป็นกลิ่น Mountain Whisper เอาจริงๆ คือชื่อกลิ่นก็คือกินขาดแล้วว่าสำหรับแบรนด์เนี้ย คือแบบชอบตั้งแต่ชื่อกลิ่นเลยอะ Mountain Whisper อะก็คือกลิ่นที่ได้นะคะ ก็คือจะเป็น feel แบบ กลิ่นแบบกาแฟนัวๆ ออกคาเฟ่หอมๆแบบหวานๆ มีแบบรู้สึกว่าแบบมันจะออกแนววานิลาแบบกลิ่นคือแบบ หวานนะทุกคนแบบน่ารักมากกลิ่นน่ารัก เออกลิ่นน่ารักค่ะทุกคนคือแบบกลิ่นน่ารักอะคือไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่แบบกลิ่นน่ารักมากเป็น feel แบบ คือถ้าแบบลองหลับตานั่งดูก็แบบ
คือมันกลิ่นแบบอยู่ในคาเฟ่บรรยากาศแบบที่มีคนเข้ามาในคาเฟ่อะทุกคนคือแบบกลิ่นกาแฟอ่อนๆกลิ่นแบบพวกน้ำนมขนม
ช่วยสร้างสมาธิมากเอาจริงๆ พูดตรงๆเลย จุดไปอ่านหนังสือไปคือ เฮ้ยทุกคนคือมันดีเกินคาดแบบ เฮ้ย คือยังแปลกใจเลยว่าตัวเองจะมีสมาธินั่งอ่านหนังสือหรือว่านั่งทำงานอะไรได้ขนาดนั้น ที่ร้านนะบอกมาว่า เออเนี่ยมันจะประมาณครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงนึงอะไรอย่างงี้ คือกลิ่นจะเริ่มออกหนึ่งชั่วโมงคือจะออกเต็มที่ ซึ่งแบบอพอจุดไปเรื่อยๆนั่งทำไปเลยแบบ เฮ้ย นั่งทำทั้งวันก็ได้อะแบบ คือดีมากแบบ มันรู้สึกแบบ feel ผ่อนคลายสบายใจมากกับการที่นั่งอยู่อย่างเงี้ย เหมือนไปนั่งทำงานที่ร้านขนมร้านเบเกอรี่อะค่ะทุกคน คือมันดีมากจริง แถมแบบหอมเพลินๆ มันไม่ไม่ฉุน ไม่ฉุนเลยสำหรับใครที่กลัวฉุน คือไม่ฉุนเลยสักนิดนึง คือมันดีมาก เนี่ยพูดดีไปร้อยรอบแล้ว คือมันดีจริงๆ ไม่ได้อวยนะ คือแบบดีจริงๆ หอมมากคือหยุดดมไม่ได้ คือเนี่ยวางไว้ในห้องอ่านหนังสือใช่ไหม ห้องทำงงทำงานต่างๆ เปิดประตูเข้ามาปุ๊บตอนเช้าตื่นขึ้นมาเปิดประตูเข้ามานี้แบบ หืม รู้สึก fresh มากแบบผ่อนคลายแบบผ่อนคลายสุดๆ อยากจะนั่งทำงานอยู่ในนี้ทั้งวี่ทั้งวันนะคะทุกคน ตัว diffuser นะคะ เกดก็ได้มาเป็นกลิ่น Victoria White Flowers นะคะทุกคน คือจะบอกว่ากลิ่นเนี้ยมันเป็นกลิ่นแบบหอมมากแบบ feel แบบหรูหรามาก เอาจริงคือหรูหราตั้งแต่ชื่อชื่อกลิ่นแล้ว คือแบบหอมมากแบบเข้าไปอยู่ในแบบทุ่งดอกไม้อะทุกคน คือมันหอมแบบหอมสุดๆแล้วแบบมันหอมธรรมชาติแบบมันดูหอมแบบหอมแบบธรรมชาติอะคือไม่ไม่ฉุนเลยไม่ฉุนเหมือนที่แบบน้ำหอมที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีอะจะไปห้างหรือไปอะไรยังไงหรือไปโรงแรมหรือไปตามสถานที่ต่างๆที่เขาแบบมีตัวแบบ diffuser อยู่อะคือนั้นเราเราจะรู้สึกแบบเฮ้ยฉุนบางที่มันแบบฉุนจนแสบจมูกแต่คือสำหรับอันนี้คือไม่ฉุนเลยไม่ฉุนเลยแล้วคือเป็นคนชอบกลิ่นดอกไม้มากแล้วคือเหมือนแบบอันนี้เขาน่าจะทำมาจากพวกแบบ white flowers ต่างๆใช่ไหมก็จะมีแบบ detail เล็กๆน่ารักมากในขวดก็จะแบบมีแบบดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในนี้คือมันน่ารักมากทุกคนแถมแบบแพ็กเกจนะทุกคนแบบดูสิมินิมอลสุดๆคือสามารถวางบนโต๊ะแล้วคือสวยเลยคือไม่ต้องมีอะไรมาวางเพิ่มเติมเลยนะเอาจริงๆไม่มีแก้วไม่มีจานรองสำหรับแบบที่วางเทียนหอมสวยๆเก๋ๆอะก็สวยแล้วทุกคนคือมันสวยมันดีมากแล้วคือกลิ่นแบบโห fresh สุดๆแล้วแบบหืมคือไม่รู้จะพูดบรรยายยังไงแต่ว่ามันดีอะคือนี่เป็นคนที่ชอบอะไรหอมๆใช่ปะก็คือจะไปหาพวกแบบที่ดับกลิ่นนู่นนี่นั่นสเปรย์ฉีดปรับอากาศห้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไม่เจอที่ถูกใจเลยแต่ว่าพอได้ตัวนี้มาคือแบบชอบมากคือถ้ามีโอกาสอีกอะก็คือจะสั่งอีกแน่นอนคือมันดีมากๆเปิดประตูในห้องเข้ามาคือนอกจากเรามีเทียนหอมใช่ปะเราก็จะวาง diffuser ตัวนี้ไว้ซึ่งมันทำให้แบบผ่อนคลายมากคือ fresh แบบรู้สึกสดชื่นอะคือได้กลิ่นเนี่ยแล้วคือรู้สึกสดชื่นมากซึ่งแบบน้องเข้ามาแม่เดินเข้ามาแบบเฮ้ยกลิ่นอะไรแบบเออหอมว่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยดี คือเราอยากให้ทุกคนได้กลิ่นมากๆเลยว่าแบบเฮ้ยกลิ่นมันเป็นอย่างเงี้ยคืออยากให้แบบกลิ่นมันทะลุกล้องทะลุจอทะลุทุกอย่างออกไปกลิ่นแบบต้องออกไปให้ทุกคนดมอ่ะคือมันดีมากทุกคน ดีจริงๆ คือหยุดดมไม่ได้จริงๆแบบนั่งอยู่ในห้องเนี้ยคือแบบทั้งวันทั้งวี่ทั้งวันไม่อยากออกข้างนอกเลยด้วยซ้ำอ่ะคือกลิ่นมันดีมากคืออย่างที่เคยบอกไปนะคะว่าถ้าสมมติในห้องดีกลิ่นดีบรรยากาศดีมันจะทำให้เราได้โฟกัสกับอะไรได้นานๆได้นานมากๆค่ะทุกคนก็เลยเลือกที่จะเอา diffuser แล้วก็เทียนหอมของแบรนด์ Jasmali นะคะมาไว้ในห้องเขียนหนังสือซึ่งเป็นห้องที่เราใช้สมาธิมากที่สุดค่ะทุกคน